Hello 大家你们好นะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ大家好นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาเริ่มเรื่องใหม่กันนะคะ จะสอนในเรื่องของ เขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ หัวข้อเรื่องนะคะอ่ะทีนี้อ่านตามคุณครูนะคะ อ่านตามหลอสื่อคำแรกนะคะคำว่า 他นะคะ在做什么呢นะคะ他在做什么呢อ่านตาม他在做什么呢นะคะ他在做什么呢คำที่หนึ่งนะคะทา ทาแปลว่าเขา เขาในที่นี้คือผู้ชายใช่ไหมคะ เขาผู้ชาย 在แปลว่าอยู่ใช่ไหมคะแปลทีละตัวเลยนะ จั่วแปลว่าทำนะคะ จั่วแปลว่าทำฉันมาแปลว่าอะไรนะคะฉันมาแปลว่าอะไรเนอะแปลว่าละ นะคะเขากำลังทำอะไรอยู่ล่ะ นะคะ ถ้าแปลตรงตัวนะ หรือถ้าแปลให้สวยงามก็คือเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูบทสนทนาตุ้ยฮว่านะคะตุ้ยฮว่า ตุ้ย ฮว่านะคะบทสนทนา บทสนทนามีตัวละครอยู่2คนนะคะ ก็คือ คนที่1คือหมาลี่นะคะ พูดพร้อมกันหมาลี่นะคะ กับ อ้ายเต๋อหวานะคะ อ้ายเต๋อหวาหมาลี่กับอ้ายเต๋อหวานะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ นักเรียนดูประโยคแรกหมาลี่นะหมาลี่ถามว่าอะไรหมาลี่ถามว่าไม่เคอ在宿舍吗นะคะไม่เคอ在宿舍吗ไม่เคอคือ ชื่อคน คนคนหนึ่งนะคะ ชื่อไมเคอร์ ใจแปลว่าอยู่ ใช่ไหมคะสู้เชอเรียนแล้วนะคะ ก็คือหอพักนะคะ หอหรือหอพักนะคะ มาแปลว่าไหม ทั้งประโยคจะแปลว่าอะไรคะ แปลว่า ไม่เคอ ไม่เคอ อยู่ หอไหม เอาง่ายๆนะคะ ไม่เคออยู่หอไหม นะคะ ไอเต๋อหวาตอบว่า ใจ ใจนะคะใจแปลว่าอยู่นะใจแปลว่าอยู่ ถ้าจะบอกไม่อยู่ล่ะ ไม่อยู่ก็คือคำว่า ปู ใจ นะคะ ปูใจ ปูใจ แปลว่าไม่อยู่ ไม่อยู่นะคะ ทีนี้ปู้จริงๆมันอ่านว่าปู้ใช่ไหมคะ ปู้ แปลว่าไม่เป็นการปฏิเสธนะคะ ปู้ไม่นะคะ ทีนี้กฎของการอ่านปู้นะคะ ปู้ถ้าคำที่ตามหลังนี่คำนี่อย่างคำนี้คือคำที่ตามหลังคำที่ตามหลังปู้เป็นเสียงที่หนึ่งอย่างเช่น ปู้ชื่อก็อ่านว่าปู้เหมือนเดิมนะคะ เป็นเสียงที่หนึ่งอ่านว่าปู้เหมือนเดิม เป็นเสียงที่สองเป็นเสียงที่สองเสียงที่สองอะไรเนาะฉิงฉิงไม่ได้นะคะ ปู้ฉิงถ้าเป็นเสียงสองเห็นไหมอันนี้คือเสียงหนึ่งอันนี้เสียงสองถ้าเป็นเสียงสองก็อ่านว่าปู้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นเสียงสาม x i a n g นะคะเฉียง ก็เป็นปู้เหมือนเดิม ปู้เฉียงนะคะ แต่ทีนี้ถ้าตัวที่ตามเป็นเสียงสี่อย่างเช่นจ้ายใช่ไหมคะจ้ายเป็นเสียงสี่ใช่ไหมเนี่ยจ้ายคำว่าอะไรอีกชี่นะคะ นี่เสียงสี่นะคะ อะไรอีกอะไรอีกคะโอเคเอาสองคำแล้วกันจ้ายกับชี่ใช่ไหมคะชี่แปลว่าไปจ้ายแปลว่าอยู่นะอยู่นะคะก็อ่านเป็นเปลี่ยนเป็นเสียงสองทันทีเป็นปูจ้ายปูชี่โอเคไหมคะจำไว้ว่าถ้าคำที่ตามปู้นะเป็นเสียง1 2 3อ่านว่าปู้เหมือนเดิมแปลว่าไม่ แต่ถ้าปู้คำที่ตามเป็นเสียง4จะอ่านว่าปูทันทีโอเคไหมคะนะจะอ่านว่าปูทันทีนะคะโอเคเดี๋ยวเราซื้อขอลบนะคะใครดูไม่ทันก็ย้อนดูเอานะคะทีนี้นะคะประโยคที่3นะคะประโยคที่3ก็คือมาลี่ถามต่อว่าอะไรคะ他在做什么呢หัวข้อเราเลย他在做什么呢เขาทำไมคะเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะเขากำลังทำอะไรอยู่ทาแปลว่าเขาผู้ชายจ้ายแปลว่าอยู่จั่วแปลว่าทำฉันมาแปลว่าอะไรเนอะแปลว่าละเวลาแปลภาษาจีนเราซื้อบอกแล้วนะคะว่าไม่ต้องแปลทุกตัวนะแต่แปลให้เข้าใจก็พอนะคะทีนี้เราก็จะรู้ว่าเนี่ยคำว่าทาเนี่ยก็คือไม่เคอแสดงว่าไม่เคอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชายนะคะเพราะทาตัวนี้ใช้กับผู้ชายนะต่อไปไอ้เต๋อหวาตอบว่าอะไรคะไอ้เต๋อหวาตอบว่าอะไร ตอบว่า我出来的时候我แปลว่าฉัน出来แปลว่าตอนที่ออกมา ออกมา เตอะแปลว่าของ时候时候แปลว่าบางครั้งบางเวลา บางเวลา的时候นะคะ หรือตอนนะคะอ่ะ แปลง่ายๆเลยนี่ เราได้คำศัพท์ทุกคำมาละ我出来的时候ตอนที่ฉันออกมา ตอนที่ฉันออกมา 他เขา เจิ้งจ้าย เจิ้งจ้ายแปลว่ากำลังนะคะ กำลังทำอยู่นะคะ ทิ้ง แปลว่า โอ๊ย อ๋อ ทิ้งขอตู้บุชีนะคะ พินิน พินินอันนี้มันเป็นของอันนี้นะ ทิ้ง ทิ้ง กำลัง ต่อไปทิ้งนะคะ ทิ้งคืออันนี้ ทิ้ง แปลว่าฟังนะคะ ทิ้ง แปลว่าฟัง ยินเย่นะคะ ยินเย่แปลว่าเพลงนะคะ สองคำนี้แปลว่าเพลง เนอะแปลว่าเถอะเถอะใช่ไหม เนอะแปลว่าละก็ได้นะ อ่ะ ตอนที่ฉันออกมา เขากำลังฟังเพลงอยู่นะ แค่นั้นแหละนะคะ เขากำลังฟังเพลงอยู่อะอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นคำอุทานเฉยๆ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ แปลให้เข้าใจก็พอ โอเคไหมคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราซื้อทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ไมเคิลอ๋อ มาลี่ มาลี่ 对不起 มาลี่ 麦克在宿舍吗麦克在宿舍吗นะคะ爱德华ตอบ在在มาลี่ มาลี่ถามต่อว่า他在做什么呢他在做什么呢เขากำลังทำอะไรอยู่爱德华ตอบว่า我出来的时候他正在听音乐呢นะคะ我出来的时候他正在听音乐呢นะคะ ประมาณนี้สำหรับคาบนี้ครูจะสอนแค่ 4 ประโยคง่ายๆนะคะ ก็จะไม่อัดเยอะ แต่ว่าอยากจะให้เน้นจำมากกว่าเนาะ โอเค ทีนี้การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอัดเสียงอ่านนะคะ อ่าน 4 ประโยคนี้ ประโยคที่ 1 2 3 4 ของแต่ละคนนะคะ 4 ประโยคนะคะ 1 ประโยค 2 ประโยค 3 ประโยค 4 ประโยคนะคะ ให้อัดเสียง อัดยังไงในกลุ่มเราจะมีตุ่มที่ให้อัดใช่ไหมคะ ทีนี้ให้นักเรียนกดอัดแล้วบอกชื่อก่อน อย่างเช่น คุณครูจะพูดเป็นตัวอย่างนะคะ อ่ะ คุณครูกดอัดละ ศิริลักษณ์พันธุรัตน์นะคะ เลขที่ 13 นะคะ เราก็เริ่มอ่านได้เลย 麦克在宿舍吗 เราก็เว้นแป๊บนึง 在他在做什么呢 เว้นแป๊บนึง 我出来的时候他正在听音乐呢。我出来的时候他正在听音乐呢นะคะ ก็ตอบประมาณนี้ อัดประมาณนี้นะคะ พยายามออกเสียงให้ถูกทั้ง 4 ประโยคนะคะ เพราะมันมีผลต่อคะแนนของตัวเองนะ โอเคนะคะ การบ้านง่ายๆนะคะ อ่ะ โอเค ใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักถามในกลุ่มได้เลยนะคะ กลุ่มแชทของห้องเรานะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ส่งงานนะคะ เคลียร์งานให้เรียบร้อย ไม่นั้นคุณครูก็จะตัดเกรดให้ตามนั้นนะคะ นะ ส่วนคนที่เข้าเรียนบ่อยๆ คะแนนอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่าส่งงานครบ อันนี้ก็อาจจะได้เกรดดีหน่อยนะคะ นะ โอเค今天我们学到这里นะคะ再见นะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน。